สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้อง ที่นี้สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดนครศรีธรรมราช เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ และก็ เอ เอ็ม หกร้อยสามสิบเก้า ทีนี้ นะตั้งอยู่ที่ตำบลท่าเรืออำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ในวันนี้ นะ ผมนายสง่าดาราไกร หรือว่าครูเย็น นะเป็นอปมชอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ส่วน ฐาน สิริ พรนวัฒน์ก็มีธุรกิจ นะบางอย่างนะคือไม่ได้มานะครับ วันนี้คือผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องภาษา ท่านพี่น้องที่เคารพทั้งหลาย ภาษานับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ในการที่เราจะอยู่รวมกัน กับบรรดาเพื่อนมนุษย์ในโลกนี้ เพราะบรรดา เพื่อนมนุษย์ในโลกนี้นั้นมีมากมาย หลากหลายเชื้อชาติ และก็พูดภาษาคุยนั่นกัน นะหลากหลายสื่อสารซึ่งกันและกัน ดังนั้นแต่หากว่าใครก็ตามที่ว่ามี พูดภาษาใดมากเราแสดงว่าคนคนนั้นนั้นเป็นผู้ที่ว่าสามารถที่จะสื่อสารให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ ทีนี้การที่จะได้ตรงนั้นนะจะต้องมีการฝึกฝน นะทำเป็นเพื่อก็ได้ ทีนี้ส่วนหนึ่งจากที่เราฝึกฝนก็คือภาษาใต้ภาษาบ้านเราก็เรียก นะภาษาใต้ ที่ภาษาใต้บางทีนั้นนะ นะคนภาคเหนือภาคอีสานเขาหรือว่าภาคกลางเองนะเขาจะไม่เข้าใจ ไม่รู้เรื่องไม่รู้ความเหมือนกัน ทีแต่ถ้าเราต้องการที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นเข้าใจนะเราก็จะผสมผสานกันระหว่าง นะภาษามาลายู นะภาษาใต้และก็ภาษากลางนะสามภาษาด้วยกันแต่ภาษาเหนือภาษาอีสานนะคอยพูดกัน ทีนี้ การที่เราพูดตรงนั้นนั้น มีพระราชโองการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งกล่าวเป็นภาษาอาหรับว่า อินนะอินนะอิดดะตัสซุฮูรอินดัลลอฮ์ อิสนาอาชะรชะฮรันฟีกิตาบิลลาห์ แต่จริง บรรดาเดือนที่เขานับกัน นะอัลลอฮฺตะอาลาก็คือมีสิบสองเดือน นะซึ่งมีกล่าวอยู่ในคัมภีร์ของอัลลอฮ์ เดี๋ยวนี้ในสิบสองเดือนนี้นั่นนะเดือนนี้ถ้าเป็นเดือนของการที่ว่าภาษาอาหรับนะเป็นเดือนรอบิอุลอาคิร นะเป็นเดือนที่ เดือนที่หนึ่งคือเดือนมุฮัรรอม เดือนที่สองคือเดือนซอฟาร์เดือนที่สามก็คือเดือนรอบิอุลอาววัลเดือนนี้เดือนนี้เป็นเดือนที่สี่ ซึ่งเป็นเดือนที่สี่นี่เป็นเดือนที่ว่านะสำคัญเหมือนกันแหละ นะทีนี้เราจะเป็นที่จะต้องรู้ว่าเออ เดือนมีกันนะตกลงว่าในโลกนี้นั่นคือมีสิบสองเดือนเมื่อกับเดือนมกรากุมภามีนามีษา นะตามลำดับนั้นครับอันนี้คือจนถึงเดือนธันวาคมอันนี้ก็เหมือนกัน เดือนแรกของเดือนอาหรับก็คือเดือนมุฮัรรอม นะเดือนมุฮัรรอมเสร็จแล้วก็เดือนซอฟาร์เดือนซอฟาร์แล้วก็เดือนรอบิอุลอาววัลซึ่งผ่านไปแล้วนะครับผ่านไปแล้ว นะทีนี้เขาเดือนเดือนรอบิอุล รอบิอุสซานีรอบิอุลอาคิร นะเป็นเดือนที่สำคัญที่เราจะต้องเข้าใจและรู้เรื่องตรงนี้ เพราะอัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวไว้วันนั้น ทีนี้วันนี้จะพูดถึงเรื่องภาษานะครับนะคือสามภาษา นะก็คือโลโก นะโลโกนี่ภาษาบ้านเราก็คืออะไรล่ะโลโกนะภาษามาลายูก็ว่าปาปายา นะคล้ายๆกับภาษาอังกฤษเหมือนกันนะปาปายา นะ มะละโกนั่นเองอันนั้นมะละโกมะละโกอันนี้คือภาษา ที่ถ้าหากเราเข้าใจว่ามาลากานะ โลโกนะว่าว่าโลโกนี่นะเป็นคำที่ว่า นะแสลงสักนิดหนึ่งเอ๊ะต้นจัดโลโก้จังนะเกโลโก้ก็เรียก อันนี้คือภาษาบ้านเราก็ว่าพูดคนนะคนที่ว่าไม่เอาไม่เอาในหยุดปนั้นเลยฮะคือ นะเกโลโก้บอกเราเลยตึนอ่าคือพนันคือภาษาใต้บ้านเรา ทีตรงนั้นนั้นนะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจว่าเอ๊ะการพูดภาษานี้เป็นสิ่งที่ดีไหมเราสามารถที่จะสื่อสารกับบรรดาหลากหลายคนในในโลกนี้จะเป็นในเรื่องนะธุรกิจการงานจะเป็นในเรื่องของศาสนาจะเป็นเรื่องวัฒนธรรมประเพณีอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับเราจะต้องพูดคุยกัน ให้เขาเข้าใจ ถ้าเราต้องถ้าเราไม่พูดไม่คุยกันให้เขาเข้าใจเอ๊ะพูดอะไรเนาะแต่ก็ใช้ได้ใช้ พูดกับมือ นะกับมือเลยนะยกมือยกอะไรคือมาถึงว่าปนันปนุปนี้คือแสดงว่าเราพูดภาษาอะไรภาษาบาย นะพูดอะไรไม่ได้ที่มาเป็นเช่นนี้เราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง นะ เพราะว่ามีคำดำรัสของพระเจ้าบอกว่า แต่จริง พระเจ้าจะไม่ทรงเปลี่ยนแปลงสภาพของกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด หรือว่าหรือว่าพวกหนึ่งพวกใดจนกว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงเสียก่อน นะนี่คือเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงจากการที่เราไม่รู้ทำเพื่อให้รู้ นะทำเพื่อให้ที่จะให้เป็นคนที่ว่ารู้ตรงนั้นนั้น แต่นี่รู้แต่เมื่อรู้แล้วนี่แหละคือเป็นสิ่งที่ว่าดีนะแต่ว่าอ๋อรู้พอรู้ขึ้นมาอ๋อดีทันทีว่านับวันก็ได้นะแต่ก็ได้นับเดือนก็ได้นับเลขก็ได้บอกอวัยวะก็ได้และอาหารการกินหรือว่าผลไม้ต่างๆเราสามารถที่จะพูดคุยได้หลายภาษา นะ ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่พูดคุยได้ละภาษานี่เออมันก็ลำบากเหมือนกันทีนี้เรามาเลขคำว่าวัน นะบรรดาวันนะของแต่ละ ของแต่ละอะไรในภาษาในอาเซียนเราเนี่ย นะมันก็มีอยู่ประมาณสิบ สิบประเทศด้วยกัน นะสิบประเทศ นั่นก็คือภาษาไทยก็คือวันนะ วันก็คือวันจันทร์นะวันจันทร์นะก็คืออะไร Monday นะภาษาอังกฤษเนาะภาษาอังกฤษ Monday นะ ในก็ภาษามาเลเซียก็คือ Hari Isnin Hari Isnin นะภาษาภาษาภาษามาลายูนั่นก็มาเลเซีย สิงคโปร์ก็คือ Monday เหมือนกันโอ้ใช่ Monday เหมือนกันนะภาษาสิงคโปร์คือ Monday แล้วก็บรูไนก็คือ Hari Isnin เหมือนกันนะครับ แล้วก็ฟิลิปปินส์ก็คือ Lunes นะ Lunes นะลำบากไหมล่ะ Lunes แล้วก็อินโดนีเซียคือ Hari Isnin อ่าตกลงว่า Hari Isnin นี่คือมาเลเซียก็ Hari Isnin บรูไนก็ Hari Isnin แล้วก็ Hari อินโดนีเซียก็ Hari Isnin คือเหมือนกัน แต่ภาษาพม่าคือ ตานิตานิลา ตะนิลานะครับนะตะนิลา แล้วภาษาเวียดนามก็คือไงทือไฮ นะภาษาจีนโอชิงนะซิงชียี นะภาษากัมพูชาคือตาไงจัน ภาษาลาวก็คือวันจันทร์นะวันจันทร์ อันนี้คือแสดงว่าการที่เราพูดหลายๆภาษาแบบนี้พอเขามาพูดเออคนเอาเต็น นะ ฐานมาจากไหน เอามาจากประเทศลาวก็เพื่อเอาวันนี้วันแรกวันจันทร์ ฐานมาจากไหนล่ะมาจากเวียดนามคือไงถือไฮ แต่ว่ามาจากประเทศมาเลเซียคือ Hari Isnin นะเหล่านี้เป็นต้น ทีนี้ก่อนที่ว่าแต่ตอนนี้นะครับนะเราก็ให้โอกาสเลยนะครับนะใครต้องการที่จะพูดคุยกับเรานะจะเป็นหรือพูดอะไรก็ได้เกี่ยวกับ นะเรื่องราวที่บ้านนะเรื่องราวอะไรต่างๆหรือว่ามีอะไรข่าวที่ดีๆนะโทรมาได้เลยนะตลอดเวลานะเปิดโอกาสให้นะ คือศูนย์เจ็ดห้าสี่สี่หกนะศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะภาษามาลายูบอกว่าศูนย์ก็คือ kosong นะ kosong tujuh lima empat empat enam นะ kosong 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 นะ kosong ก็คือเลขศูนย์นะครับนะศูนย์นะศูนย์นี่คือ tujuh ก็คือเจ็ด lima ก็คือห้า นะ empat ก็คือสี่ empat แล้วก็สี่แล้วก็ enam แล้วก็หกนะ kosong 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 นะ